โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับพี่สาวสิพาพี่พาน้องมากิน ผัดกะเพราหมูสับ
กะเพราหมูกรอบ
แล้วก็หมูกรอบจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไข่ดาวแบบเยิ้มๆเด้อจ้า แล้วก็ราดน้ำพริก ราดพริกน้ำปลาไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีแตงกวาแล้วก็หอมป้อมเนาะจ้ะ ฝนตกจ้ะพี่น้อง เบิ่งดู ทีแรกแอปเปิลก็
ว่าสิเฮ็ดข้างนอกเนาะ
ว่าสิไปเฮ็ดข้างนอกจ้า
ก็เลยได้มาเฮ็ดในบ้าน
ฝนก็ตกแฮงคักจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคน มาแซ่บๆนำแอปเปิลจ้า ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆไปนำกันจ้า อร่อยมากจ้ะ
เหงื่อปาก
หลายคักจ้ะพี่น้อง แอปเปิลก็เลยให้พี่สาวมากินนำจ้ะ เผ็ดอยู่เนาะ จ้ะพี่น้อง แซ่บๆไปนำกันเด้อจ้ะ เสียงหลานเด้อจ้ะพี่น้อง น้องทุกคน มาเด้อจ้ะพี่น้อง สุผู้สุคนมากินข้าวแลงนำแอปเปิลจ้า ลองอันนี้ก่อนจ้ะ กะเพราหมูกรอบ
ทางใดฝนตกแน่เนาะจ้ะ ทางศรีบุญเรืองตก แต่ว่าดีที่ว่าลมนะมื้อนี้เนาะ
แต่ว่าลมอยู่ตอนแรกเนาะ ลมคราวหนึ่งเนาะ
ลมหน่อยหนึ่ง
บ้านแอปเปิลอยู่ติดทุ่งนาจ้ะพี่น้อง เวลาลมเนี่ย โอ้ย แม่จนไห้แต่ก่อนจ้ะ ย้าน ขนาดใส่ข้าวไม่เยอะเนาะ เพราะอันราดอัน
กับปลาไหล
กลับไป อุ้ย หลายครับจ้ะพี่น้อง ข้าวแบบเยิ้มๆ จ้ะพี่น้อง พี่สาวเพิ่นกับบ่ทันได้ <laughs> อันหายไข้อยู่จ้ะพี่น้อง พากันเป็นหวัดนี่แหละจ้ะ แอปเปิ้ลเพิ่นดีขึ้นแล้วจ้ะ
ตอนนี้เขาน้องปิวแล้ว อากาศ
มันนี่น้องปิวแล้วบัด ติดนำน้องโชกุนจ้ะพี่น้อง อันดับแรก <laughs> เพิ่นเป็นหวัด
น้องโชกุนมาปล่อยหมู่
กะเพราหมูกรอบจ้ะ
เอาเลยเธอ ตักเอาเลย
สู้ๆ นะ ตกลงมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็เซาอยู่เนาะ
มันสุดจะหยุด
แซ่บคักจ้ะ สู้ๆ ค่ะ กินให้หมดนะ
บอกแต่กันสู้ๆ พี่น้อง
แอปเปิ้ลกินข้าวสวยนี่อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง กินได้บ่หลายอีหลีจ้ะ
กินข้าวมันก็กินได้บ่หลายเนาะ ใช่ไหม
ถ้าเป็นพวกตำซั่วตำอิหยังสิได้อยู่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้มันจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นข้าวจั่งซี้แอปเปิ้ลอิ่มเร็วๆ จ้ะ เข้าหน้าฮ้อนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนจ้ะ แอปเปิ้ลมักหน้าหนาวจ้ะพี่น้อง มันค่อยได้ห่มผ้าเนาะ หน้าฮ้อนเนี่ยฮ้อนอีหลีจ้ะ บ่เปลืองน้ำพร้อมจ้ะพี่น้อง หน้าหนาว
บ่อาบเลย
บ่อาบน้ำ สุดยอดเลยจ้ะ สู้ๆ หลานจ้ะ เพิ่นเอิ้นอีหยังเมื่อกี้ ยาเปิ้ลบ่จ้ะ
ขวมซะเนาะ
ครับ ไปล้างมือไปลูกไป
มานี่ก่อน มานี่ก่อน อะไร โดนอะไร นั่งไปล้างมือกันไปลูกไป เจ็บ อุ๊ย
เกือบเตะขาตอนกล้อง
อย่าเปิ้ล อย่าเปิ้ล
บ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มคักจ้ะ โอ้ย กินบ่หมดก็เก็บไว้คือเก่าเนาะ มันจะกินต่อ
รอบแลง รอบดึก
รอบดึก บ่เคยเอาถิ่มเด้อจ้ะพี่น้อง ถามพี่สาวได้นะ แอปเปิลก็เฮ็ด
ครับ ครับ
กินบ่หมดจังซี่ แอปเปิลก็เก็บไว้ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง
มาข้างหลัง มาข้างหลังค่ะ
คลิปนี้ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนล
ครับ ครับ
ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนในเด้อจ้ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลกับพี่สาวก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า